เปิดโพสต์สื่อฝรั่งเศสพูดถึงลิซ่าแบบนี้ เทียบชัดๆชุดของเจ้าหญิงเคท ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่องสำหรับสี่สาวแบล็คพิงค์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พวกเธอได้เป็นแขกของคิงชาลส์ ไอ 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 ในระหว่างงานเลี้ยงของรัฐที่พระราชวังบักกิงแฮมในโอกาสพิเศษมาก ทั้งสี่ สาวสวยสง่าในชุดราตรีคนละสไตล์สำหรับลิซ่าสาวไทยเพียงหนึ่งเดียวได้สวมใส่ชุดราตรีสีฟ้าจากแบรนด์จอร์เจสฮอเปยก้ามูลค่า หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐหรือราวๆ สามแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท ล่าสุดวานิตี้แฟร์สื่อฝรั่งเศสได้พูดถึงลิซ่าว่า ชุดราตรีที่ลิซ่าสวมใส่นั้นทำให้ย้อนนึกถึงชุดสีทองของเคท มิดเดิลตันในระหว่างการแสดงตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ครั้งล่าสุดในลอนดอนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด